สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแพทย์ช่วยทำคลอดสาวเมียนมาตั้งครรภ์ป่วยโควิด สิบเก้า ปลอดภัยทั้งแม่และลูกวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางเพจ เฟซบุ๊ก ภาควิชาวิสัญญีโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตได้มีการโพสต์ข้อความระบุว่านี่ไม่ใช่เพียงครั้งแรกที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตผ่าคลอดหญิงตั้งครรภ์ป่วยโควิด สิบเก้า ปลอดภัยทั้งแม่และลูกโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตผ่าคลอดหญิงตั้งครรภ์ติดเชื้อโควิด สิบเก้า อายุ สามสิบ ปีชาวพม่าวันนี้ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีเบื้องต้นมารดาท้องที่สองอายุครรภ์ สามสิบเก้า สัปดาห์เป็นทารกเพศชายปลอดภัยทั้งแม่และลูกซึ่งโรงพยาบาลได้วางแผนการดูแลรักษาและเตรียมการผ่าตัดคลอดตั้งแต่กระบวนการดูแลผู้ป่วยการรับผู้ป่วยจากห้องผู้ป่วยและเคลื่อนย้ายผู้ป่วยจากอาคารหอผู้ป่วยมายังอาคารห้องผ่าตัดโดยใช้รถพยาบาลและทีมศูนย์นเรนทรอันดามันเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อระหว่างการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยจนถึงห้องผ่าตัดเพื่อให้มีประสิทธิภาพและมีความปลอดภัยอย่างสูงสุดทันทีที่ทราบทางโรงพยาบาลได้ประสานทีมวิสัญญีแพทย์และเตรียมความพร้อมทีมสูตินรีเวชวิทยาทีมวิสัญญีแพทย์วิสัญญีพยาบาลและทีมกุมารแพทย์โดยมีนายแพทย์ปฐมยะจอกลุ่มงานสูตินรีเวชกรรมแพทย์หญิงสิตาภาภาสีกลุ่มงานกุมารเวชกรรมแพทย์หญิงพยุงพักสวนยาหัวหน้ากลุ่มงานวิสัญญีวิทยานายแพทย์กฤษหัตถ์อุดมวิสัญญีแพทย์ทีมห้องผ่าตัดและทีมอื่นๆที่เกี่ยวข้องพร้อมทั้งปิดกั้นพื้นที่ภายในโรงพยาบาลเพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดสำหรับผู้ป่วยซึ่งครั้งนี้นับเป็นครั้งที่สี่แล้วสำหรับการผ่าคลอดผู้ป่วยโควิดท้องปลอดภัยทั้งแม่และลูกการผ่าตัดครั้งนี้วิสัญญีแพทย์ได้ใช้เทคนิคการฉีดยาชาเข้าไขสันหลังหรือการบล็อกหลังวิธีนี้ทำให้ไม่เกิดการแพร่กระจายเชื้อปลอดภัยทั้งผู้ป่วยลูกและบุคลากรที่ให้การดูแลทีมแพทย์สูตินรีเวชกรรมได้ทำการผ่าคลอดทารกเพศชายในเวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีแม่และทารกปลอดภัยซึ่งทีมกุมารแพทย์ได้เข้าไปดูแลเด็กตั้งแต่แรกคลอดและเคลื่อนย้ายมายังหอผู้ป่วยแยกโรคโดยมีการติดตามอาการอย่างใกล้ชิดซึ่งโอกาสที่เด็กติดเชื้อจากในครรภ์มีน้อยมากและนี่ไม่ใช่เป็นเพียงครั้งแรกที่ทางโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตทำการผ่าตัดหญิงตั้งครรภ์ป่วยโควิด สิบเก้า ประสบความสำเร็จและเป็นไปได้ด้วยความเรียบร้อยปลอดภัยทั้งแม่และลูกนอกจากนี้บุคลากรทางการแพทย์ภายหลังการผ่าตัดได้ทำความสะอาดพื้นที่บริเวณห้องผ่าตัดและจุดเคลื่อนย้ายผู้ป่วยทุกจุดบุคลากรทางการแพทย์ได้วางแผนการทำงานกันอย่างเต็มที่เพื่อบริการประชาชนให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ